สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ R Star Racing ครับผม วันนี้ฮะผมก็จะมารีวิวเจ้า Yamaha Finn 115i เป็นรถใช้งานไปทำงานทุกวันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ผ่านมา1 ปีแล้วฮะ ครบรอบ 1 ปีของเจ้าคันนี้นะตั้งแต่ผมดาวออกมานะ สภาพก็เป็นรถเดิมๆนะครับผมที่มีแค่สติ๊กเกอร์ ต่อเติมเข้ามานิดๆหน่อยๆกับกระจกปลายแฮนด์แล้วก็หลอดไฟเป็นหลอดไฟ LED นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู สักครู่ โอเคไฟหรี่เป็น LED สีขาวนะครับ แต่ก่อนเป็นสีแดงแต่เผอิญว่ามันเสียแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวนะ ดูสะอาดสะอ้านขึ้น อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมอยู่ที่ฝายนะ ก็มีเสียงเครื่องดูดน้ำรบกวนนิดหน่อยนะ โอเค รถคันนี้ก็เดิมๆนะครับ ท่อเดิมๆนะ เน้นไปใช้งานนะครับผม ตำรวจอาจจะมีเหลียวมองบ้างนิดๆหน่อยๆเนื่องจาก อะไรนะเนื่องจาก เราติดสติ๊กเกอร์ซิ่งเข้าไปนิดหน่อยนะครับตำรวจก็จะมองนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ว่าอะไรหรอก โอเค ผมว่าจะสตาร์ทให้ฟังใช่ไหมสตาร์ทให้ดูผู้ผิด นี่ครับผม เป็นไฟ LED สั่งจาก Lazada ได้เลย ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำ ไฟต่ำจะอยู่ด้านล่าง ไฟสูงจะอยู่ด้านบน ซึ่งจะสลับกัน ไม่เหมือนใน LED ของรถรุ่นใหม่ๆนะ โอเค ก็ สิ่งที่ผมได้ ทำไปกับเจ้ารถคันนี้ก็มีเขียนลายยาง อันนี้ก็ซื้อมา เป็น เรียกอะไรนะเมจิเขียนยาง แท่งละ 70 บาทจากตลาดไปหาซื้อแถวตลาดมาแถวร้านแต่งรถก็น่าจะมีขายแหละ อันนี้กาดโซ่เป็นของเดิมครับผมเป็นครอบโซ่ซึ่งผมตัดเอง ก็ทำเป็นสีดำแต่ตอนนี้เริ่มเก่าแล้วล่ะ ก็มีสเตอร์เป็นเบอร์ 36 ส่วนหน้าเป็นเบอร์ 14 ครับผมเดิมๆ โซ่แดง แล้วก็ มันก็แค่นี้นะ <laughs> มีอุดกระจก แต่เร็วๆนี้ มีแผนว่าจะติดปีกอยู่ฮะ เห็นช่องช่องนึง ผมไปดูมาเขามีปีกด้วยอะ Yamaha Finn มีปีกด้วย โคตรเท่เลย ก็เลยอยากได้กับเขาบ้าง เดี๋ยวจะถามมาดูว่าเขาซื้อปีกมาจากไหน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าเป็นสติ๊กเกอร์ฮะ ลดความซิ่งลงมาหน่อยนึงก็ เลยติดอันนี้ไว้ ติด <laughs> อะไรวะ ตะกร้าเพื่อความเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้ของมาจากศูนย์ ขอมาเลย มีเยอะ ก็เดิมๆ จะมีก็แต่รอยล้มแปะนิดหน่อย จากการเอาขาตั้งลงไม่สุดนะครับ อันนี้ก็ล้ม อันนี้ล้มแบบ ไม่ได้ล้มในถนนนะ ล้มในสวนในสวนเป็นหินคลุกนะครับ พอผมขับล้ม ก็เลยมีร่องรอยนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร พอผมไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แกไม่ได้ขับเร็วนะ แต่ตอนนั้นแกตกใจนะฮะ เพราะว่ามีรถสวนเข้ามา มาพูดถึง top speed กันดีกว่า Yamaha Finn top speed ก็บางคนเคยเห็นเขาบอกว่าเดิมๆมันวิ่งถึง130นะ แต่ผมขับผมได้115กว่าๆเอง อาจจะเพราะน้ำหนักของผมเองแหละ ผมหนัก100ไม่ใช่ไม่ถึง100เฮีย ผมหนักประมาณ60นะครับ ผมเป็นคนตัวเล็กนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมออกกำลังกายแล้วก็เล่น weight ด้วย ไม่ใช่เล่น weight หรอกกิน weight นะครับ น้ำหนักก็จะเยอะหน่อย ถึงตัวจะเล็กแต่น้ำหนักเยอะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็ กันทราย มีสติ๊กเกอร์บ้างแต่มีแผนว่าจะเปลี่ยนแล้ว อยากได้สติ๊กเกอร์ MotoGP มาติดมากกว่า เอาสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนต่อไปก็คือ ปีกจะติดปีกเพิ่ม แล้วก็อะไรไม่รู้ ที่จริงกะว่าจะใส่การ์ดแฮนด์ด้วยนะ มีแผนว่าจะสั่งการ์ดแฮนด์ว่า เฮ้ย สั่งว่า เฮ้ย ถุย มีแผนว่าจะสั่งการ์ดแฮนด์มาด้วย เป็นกระจกปลายแฮนด์แล้วก็เป็นการ์ดแฮนด์ตัวเลย ใส่ทั้งซ้ายขวาเลย ก็ประมาณนี้นะ ผมเน้นขับเดิมๆมากกว่า เพราะว่าผมไม่อยากจะแต่ง ไปมากกว่านี้นะ อยากให้มันเป็นรถใช้งานธรรมดามากกว่า ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากแต่งแรง ก็ แนะนำเป็นเวฟ110จะดีกว่านะ ส่วนตัวผมก็จะขับเดิมๆไปทำงาน แต่ก็มีแผนว่าอยากยืดอาร์มบ้างนะ ให้มันดูแบบสมส่วนกันมากขึ้นระหว่างท้าย กับล้อ เห็นไหม มันพอดีกันเลยนะ ระหว่างท้ายกับล้ออ่ะ ผมอยากให้ล้ออ่ะมันมาประมาณเท่านี้ หน่อยๆอ่ะ ช่วงกึ่งกลางมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงน็อตเนี้ยพอดี กับอันนี้โอ้ยท่อร้อน ผมอยากให้มันอยู่ตรงเนี้ยประมาณเนี้ย ก็ยืดออกมาอีกประมาณนิดเดียวมั้งมาเท่านี้ แต่มันไม่น่าจะมีของแต่งของ Yamaha Finn นะ ก็เลย ได้ขับเดิมๆโอเคดีแล้ว เราเก็บตังค์ไว้อัพ CC ดีกว่า โอเค นี่ครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะ อ๋อนี่มีความซ่อนแอบอันนี้ไว้ด้วยสติ๊กเกอร์ Monster ไว้ด้านใน ก็ประมาณเท่านี้นะ ส่วนใหญ่คนที่เขาขับฟินเขาจะเน้นเป็นรถขับเดิมๆกันมากกว่านะ แต่ถามว่ามันแรงไหม มันก็ดึงดีนะ คือบางคนยังแยกไม่ออกระหว่างรถแรงกับรถเร็วไม่ได้เลย อย่าง Yamaha Finn เนี่ยมันแรงดีนะครับผมมันดึงดีนะ ช่วงกลางๆเนี่ยโดยเฉพาะเกียร์3เนี่ยหลายๆคนชอบนะ แต่ถามว่ามันเร็วไหมมันไม่เร็วหรอกครับ เนื่องจาก Yamaha Finn เป็นรถประเภท moped ไม่ใช่รถบ้าน มันไม่ลู่ลมนะครับเหมือนเวฟ110มันไม่ลู่ลม มันจะติดพวกนี้ มันใหญ่กว่าเอาง่ายๆมันใหญ่กว่ามันเถอะทะกว่านะครับ มันเลยไม่ลู่ลมเหมือนเวฟ ถ้าถามว่าอยากให้มันเร็วต้องทำอะไรบ้างมันก็ทำหลายอย่างนะ แต่ผมไม่แนะนำขับเดิมๆดีกว่า <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่รู้จะพูดอะไรมากมายเนื่องจากผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้ว ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเนื่องจากปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของผมก็คือผมขี้เกียจนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ ก็เน้นขับเดิมๆดีกว่านะ ขับเดิมๆดีกว่าจอดให้จ่าปรับนะครับผม เราไม่พูดมากดีกว่า เราไปกันดีกว่า โอเค ต้องกลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝนตก ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กด Subscribe ก็พอไม่ต้องกดแชร์นะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย